ครับทุกคนมาดูนะครับปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ ตัดสินใจเลือกระหว่าง Highlander กับตัว Space Cab นะครับอ่าเอาง่ายๆ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ อย่างตัว Highlander นะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับผม นะ อ่า เวลายกของนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามันก็อาจจะสูงนิดนึง ถ้าเราใช้งานไปนานๆนะครับ อาจจะมีปัญหา อ่าเกี่ยวกับสุขภาพได้นะอาจจะปวดลงปวดหลังนะครับ แต่ข้อดีของมันเวลาเราไปตามท้องไร่ท้องนานะครับ ทุ่งนาก็ นะช่วงล่างนะครับ มันก็จะสัมผัสพื้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่าเวลาเดินทางมันก็จะสะดวกนะครับ เราก็พิจารณาดูนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดู เราดูตัว Highlander นะครับกับตัว Space Cab นะเนี่ยตัวนี้คือตัว Space Cab นะครับ ซึ่ง สองรุ่นนี้นะครับ ความสูงมันจะต่างกันโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก สิบเซนติเมตรนะครับแปดเซนเก้าเซนสิบเซนติเมตรไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเราเลือกตัว Space Cab นะครับ นะ ถ้าเกิดเรายกของนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะสะดวกหน่อยนะครับ อาจจะเป็นถังแก๊สหรือว่า ตะกร้า ของที่เราไปขายนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าไหนมันเหมาะสมกับเรานะครับ ส่วนเรื่องเงินดาวน์นะครับ อยากได้เงื่อนไขดีๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ทักมาที่เพจของแดนอีซูซุนะครับผมนะสำหรับพี่น้องชาวหนองบัวลำพูนะครับเงื่อนไขในการทำเอกสารทำไฟแนนซ์บอกเลยว่าผ่านง่ายนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับ